คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของแหล่งเซียนแหล่งเซียนงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 แหล่งเซียนให้เลข 1 เลข 3 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 2 1 4 1 6 1 7 1 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 2 8 4 8 6 8 7 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้ 05 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 05 ออก 05 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้แหล่งเซียนจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 04 06 07 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 16 17 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 56 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 86 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้ 05 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 05 ออก 05 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 06 08 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 76 78 เลขชุด 1 ให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 15 35 65 05 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 18 38 68 08 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 05 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 05 ออก 05 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวตำราเรียงเบอร์งวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ตำราเรียงเบอร์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 06 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 86 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 16 10 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 56 50 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ต้องโหนสายทานงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 โหนสายทานให้เลข 1 เลข 6 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 16 17 18 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 68 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 88 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้โหนสายทานอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต่อจิตรกรงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 จิตรกรให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 03 06 08 09 ถ้าเลข 1 มาจะมี 11 12 13 16 18 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 53 56 58 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวอ่างชัยนาทงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 อ่างชัยนาทให้เลข 1 เลข 5 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาจะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 1 8 1 0 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 2 5 4 5 5 5 6 5 8 5 0 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 0 2 0 4 0 5 0 6 0 8 0 0 ชุด 3 ตัวให้ 910 614 315 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต่อสุภาพบุรุษงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 สุภาพบุรุษให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 45 48 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 63 65 68 เลขชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 10 20 60 80 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 19 29 69 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวด่วน 99 แม่กองงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ด่วน 99 แม่กองให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 06 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 76 ชุด 3 ตัวให้ 901 206 176 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วน 99 แม่กองให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 605 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วน 99 แม่กองอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อซื่อกงงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ซื่อกงให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 18 28 38 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซื่อกงให้ 56 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 605 ให้ 56 56 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ซื่อกงอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่ออู๊ดเชียงใหม่งวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 อู๊ดเชียงใหม่ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 เลข 1 เลข 4 เลข 7 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 เลข 5 เลข 8 เลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้ 65 กับ 60 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 605 ให้ 65 กับ 60 65 กับ 60 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อบารมีเจ้าพ่องวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 บารมีเจ้าพ่อให้เลข 1 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 5 1 8 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 5 4 8 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 6 2 6 5 6 8 ชุด 3 ตัวให้ 912 845 068 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้ 56 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 605 ให้ 56 56 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่ออยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ธรรมตอนครับต่อได้อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 อาจารย์ชนะเลิศให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 7 เลข 8 เลข 1 ชุด 3 ตัวให้ 283 184 586 389 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 04 05 07 08 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชนะเลิศให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้อาจารย์ชนะเลิศอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อจักรวาลโชคงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 จักรวาลโชคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 56 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 06 ชุด 3 ตัวให้ 051 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 5 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 07 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 57 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัว 16 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จักรวาลโชคจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าสดซัดจือเถลางวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ซัดจือเถลาให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 40 กับ 45 ชุด 3 ตัวให้ 340 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซัดจือเถลาให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลมาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเถลาจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อดาวมงคลงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ดาวมงคลให้เลข 1 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 15 18 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 45 48 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 60 65 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้ดาวมงคลอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อเลขวิ่งมือหนักงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขวิ่งมือหนักให้เลข 1 เลข 3 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาจะมี 2161 ชุด 3 ตัวให้ 821 761 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมือหนักให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 605 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้เลขวิ่งมือหนักอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตุพญาดงชมแดงงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 พญาดงชมแดงให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 เลข 0 เลข 8 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 06 09 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 86 89 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 1 เลข 4 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 11 13 16 18 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 46 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พญาดงชมแดงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะกระต่ายบนล่างงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 กระต่ายบนล่างให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 04 06 07 08 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 84 86 87 88 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้กระต่ายบนล่างจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวรวยทางประเทศงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 รวยทางประเทศให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 21 51 81 ชุด 3 ตัวให้ 621 281 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทางประเทศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็สามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 สามเหลี่ยมนำโชคให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 10 20 60 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 18 28 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตกเก่งตลอด 40 ปี งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เก่งตลอด 40 ปีให้เลข 5 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 53 57 58 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 00 03 07 08 ชุด 3 ตัวให้ 950 857 207 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลมาตามกันว่างวดนี้เก่งตลอด 40 ปี จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตปอปราสาททองงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ปอปราสาททองให้เลข 1 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 15 19 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 89 ชุด 3 ตัวให้ 612 415 782 389 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้ปอปราสาททองจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับตัวลูกไทยงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 ลูกไทยให้เลข 7 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 71 75 78 ชุด 3 ตัวให้ 371 475 278 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 09 19 49 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อเข้าตัวกระต่ายดำงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2566 กระต่ายดำให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 50 51 56 59 05 85 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายดำจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 21 31 01 19 49 79 ชุดเด่น 021 031 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ